คนที่เขาใช้เคมีเนี่ยอยากเห็นผลเร็วคือใส่วันสองวันแล้วก็หญ้าก็ตายใส่อินทรีย์เนี่ยคือหญ้าจะงาม แต่มันไม่ทำลายพื้นดิน ไม่ทำลายรากพืช คือจะไปสร้างรากใหม่ให้กับพืชทำให้พืชเนี่ยอยากกินอาหาร ถ้าเคมี มันจะฆ่า เพราะว่า
ครับ
มันเค็ม
เกษตรกรส่วนใหญ่ที่ทำ
อืม
ปาล์มหรือว่าต้นยางอะไรเนี่ยก็จะยึดติดกับเคมี
อืม
แล้ววันนี้ ถ้าจะมาให้ใช้พวกนี้ ยากกว่าจะเปลี่ยนใจก็ยากแต่วันนี้พี่เขียว คิดยังไงแล้วรู้สึกยังไง ที่ได้มาใช้ตัวนี้อยากให้พี่เขียว เล่าประสบการณ์จากการที่ว่าความรู้สึกที่ใช้ ตัว amgrow กับเคมีให้เพื่อให้ผมได้เข้าใจ
ครับ
ครับก็ผมเองผมไม่กลัว เพราะว่าหนึ่งเนี่ย คนที่เขาใช้เคมีเนี่ย
อืม
คือมันจะเห็นผลเร็วคือใส่วันสองวันแล้วก็หญ้าก็ตาย แต่ของใส่พวก
อืม
amgrow ใส่อินทรีย์เนี่ยคือหญ้าจะงาม แต่มันไม่ทำลายพื้นดิน ไม่ทำลายรากพืช เพราะว่า
อืม
amgrow หนึ่ง คือจะไปสร้างรากใหม่ให้กับพืช
อืม
ทำให้พืชเนี่ยอยากกินอาหาร ถ้าเคมี หนึ่ง มันจะฆ่า เพราะว่ามันเค็ม
ครับมันเค็มเนาะ
และสอง
ดิน
amgrow มันกล่องละ2 กิโลเท่ากับปุ๋ยเคมี50 โลหนึ่ง
โอ้โห
เราประหยั
ประหยัดละ
ดค่าจ้างที่จะต้องจ้างเขาใส่ ถ้าปุ๋ยเคมีกระสอบหนึ่ง50 โล ต้องจ้าง50 บาทหนึ่งกระสอบ
หนึ่งกระสอบ
แต่ตัวนี้เราสามารถที่จะใส่เองได้ ไม่ต้องแบกไม่ต้องเสียค่าจ้างไม่เหนื่อย และก็การใส่ก็คือง่ายและรวดเร็วด้วย
อืมคือแบบสบายไปเลยประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุนทุกอย่าง
ประหยัดแรงงาน
ประหยัดแรงงานใส่เองได้
ครับ
สุดท้ายแล้วครับถูกใจไหมครับอาจารย์เขียวครับที่ใช้ amgrow ของเราช่วยบอกคนที่สวนปาล์มหน่อยครับทุกคน
ถูกใจมากครับเพราะว่าจากที่ผมใช้มาเนี่ยคือ เดือนนี้เข้าเดือนที่4แล้วเราใส่ครั้งเดียวเองเราเห็นผลขนาดนี้ ก็เดี๋ยวเราก็เตรียมที่จะใส่รอบที่2
ครับ
เพื่อ จะได้ ทลายจะได้เยอะกว่านี้จะได้เพิ่ม
ปริมาณ
ปริมาณมากกว่าเดิม
สุดท้าย
ผมเองก็จะยืนยันที่จะใช้ amgrow ตลอด
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย รอบนี้จะเอาสุดท้ายเนี่ยกี่ตันดีครับพูดเลยฮะ
รอบนี้ก็ผมคิดว่า8 ตันขึ้นครับ
รอบนี้8 ตันครึ่งนะครับเตรียมตัวอาจารย์เขียวครับดูนะฮะ